เอ้ยเอาเอาเอาเพื่อนกูนี่หว่า อุ้ยอุ้ยอ้วนจะตายอ้วนจะแตก
โอ้โอ้ โอ้
ตีมอน ตีมอน
โอ้ของเต็มตัว
กูอุ้ยอ้วนจะตายอยู่แล้วเอาหมวยมึงตีอีกรอบนึงกูนี่
อ๋อเหรอ เออโอ้ย
อะ
เออ
อะ อ้าว สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับเออคุณคุณเป็นใครอะครับ
อ่า อ๋อ ผมเป็นพนักงานในเซิร์ฟนี้อะครับ
อ๋อแล้วที่นี่คือที่ไหนอะครับ
อ๋อ ที่นี่คือ อ่า จะเรียกว่าอะไรดี เราจะเรียกว่าสยามเวิลด์แล้วกัน อันนี้คือเพิ่งเข้ามาในที่นี่ใช่ไหมครับเนี่ย?
เอออ๋อ อืมใช่ครับใช่ครับเออกำลังมึนๆอยู่
อ๋อ โอเค ในตัวคุณจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นเข็มทิศ เห็นใช่ไหมครับ?
อ๋อครับเห็นครับ
อันเนี้ยคือ มันคือเครื่อง warp นะ
เอ้ยมันว้าร์ปยังไงอะคุณ
อ๋อ เพียงแค่คุณกดคลิกขวาครับ
คลิกขวาเออ
ใช่ แล้วทีเนี้ยคุณก็จะเห็น world ต่าง ๆ เห็นใช่ไหมครับว่าเราจะ
อ๋อเห็นครับเห็นครับอ๋อ
warp ไปโลกไหนทีนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณไปสำรวจที่แรกเลยก็คือ
เฮ้ยคุณคุณผมอยากรู้อะไอ้พวกของพวกนี้คืออะไรเหรอ
ฮะ อ๋อ ของพวกนี้มีไว้อย่างงี้ครับ มันแบบเอาไว้เล่นนะแก้เหงา
เล่น
อา อย่างเงี้ยครับ
เอ้ยโอ้โหคุณผมเจ็บ
อ้าว อ้อ ขอโทษโอเคครับ
โห ว่าแต่ว่าแต่คุณชื่ออะไรอะครับ
ไป อ๋อ ผมชื่อไลท์ครับ
อ๋อชื่อไลท์
ใช่ครับผม
แล้วอันนี้คือเพื่อนคุณเหรอครับ
อ๋อ อันนี้คือคนที่ อ่า เข้าร่วม World มาเช่นกันครับ
อ๋อเออสวัสดีครับสวัสดีครับเออเขาไม่เห็นพูดกับผมเลยอะ
ใช่ อ๋อ ส่วนมากเป็นใบ้น่ะ งั้น
โอเคครับ
เรา warp ไปที่ World แรกเลยนะครับ คุณจะเห็นคำว่า
โอเค
Survival Community หนึ่ง เห็นใช่ไหมครับ?
อ๋อครับผม
ใช่ งั้นเรา warp ไปที่ World นั้นกันเลยดีกว่า
เออเอ้า
อ่าอ่าหัน
เขาเออให้ให้ให้มันอ๋ออ๋อหันหันอ๋ออ๋อ
หันมาครับหันมาอ่าอ่า อ่าเออทางนี้ โอเค ๆ นี่ก็คือ
แล้ว
World ของ Survival Community หนึ่ง นะ
อ๋อ
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็น
ทำไม อืม
อ่าเขาเรียกว่าไงดีอะ
เป็น
เป็นแบบว่าชาวบ้านที่แบบว่าเอาไว้พูดได้นะ
คุยได้เหรอเอ้ยเขาบอกให้อะไรนะทิปอะไรเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ ตัวนี้เหรอ เอ่อก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า
อ๋อครับผม
เหมือนเขาจะให้สิ่ง ๆ หนึ่ง ก็คือเหมือนจะเป็นเหมือนไอเทมชนิดหนึ่งอะครับ คือแบบใส่เข้าไปในสายตาแล้วทุกคน สิ่งที่มันมองแปลก
อ๋อเอ้ยผม
ๆ ก็จะเปลี่ยนไปครับ
ผมต้องทำไงอะครับ
อ๋อ คำสั่งนะครับ ก็คือให้คุณกด Enter ครับ
ครับผม
แล้วก็พิมพ์คำว่า slash
ครับ
แล้วก็พิมพ์คำว่าสยาม นะครับผม
ครับผม
แล้วก็คำว่า อาร์ พี ครับ
อ๋อครับผมเอ้ยมันมีให้ผมเลือกด้วยแบบฟูกับ
ใช่
ไลท์
แบบ Full เนี่ย ถ้าเป็นเลือกแบบ Full เนี่ย มันก็จะมองทุกอย่างได้ชัดเจนขึ้น แต่ถ้าคุณเลือกแบบ
อ๋อ
Light เนี่ย มันก็จะมองได้ต่ำลงนะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมเล่นแบบฟูเลยแล้วกันผมอยากเห็นอะ
โอเค โอเคครับ
เออ
อา
ผมใส่แล้วครับโอ้โห
อา
เฮ้ย
ก็จะเห็นทุกอย่างเปลี่ยนไป
เขามีปีกด้วยอ่ะ
ใช่ครับผม
เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะแล้วคืออันนี้ผมผมต้องทำไงต่อครับ
อ่าส่วน ส่วนตรงนี้นะ อันนี้ก็คือเป็น อ่า ผู้แนะนำนะ ก็คือถ้าเรากดที่เขาเนี่ย
สวัสดีผู้เล่นใหม่ทุก
เอ้ย
เราก็
ท่าน
เขาพูดได้ด้วยเหรอ
จะเห็นว่า
อะไรไม่เข้าใจ
ใช่ครับผม
มาถามดิฉันได้เลยนะ
โอ้
เราก็จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะมีอะไรบอกว่าวิธีการใช้คำสั่งต่างๆ
สวัสดีผู้เล่นใหม่ทุกท่าน ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจ
วิธีการหาแร่การ
ถามดิฉันได้เลยนะ
ที พี การหากิลด์อะไรอย่างงี้นะ นี่ก็จะเป็นคำสั่งส่วนคนนี้ก็จะเห็นชื่อผมไหมครับ
อ๋อครับผม
ก็จะมีข้างหลังบอกว่าผมเนี่ยเป็นสยามครับ
ครับผม
ก็เลือกแท็กข้างหลังได้
อ๋อ เอ้ยเอ้ยงั้นเดี๋ยวผมเลือกน้องใหม่แล้วกัน
โอเคครับผม
อ๋อแล้วคืออย่างงี้ผมต้องทำอะไรต่อครับเนี่ย
อ่ะ ต่อมานะ ตรงนี้อ่า
ครับผม
เอ็น พี ซี คนนี้เนี่ย เราจะแจกของให้เรานะ ของเริ่มต้นต่างๆ
อ๋อ
กดที่เขาเลย
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรอะครับ
อันนั้นน่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าหินป้องกันน่ะ
อ๋อแล้วคือมีไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็สมมติว่าถ้าเราจะสร้างบ้านเนี่ยนะ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นบาเรียว่าถ้าเราวางอาณาเขตตรงนี้ไว้แล้วเนี่ย ในโซนของเราเนี่ย คนอื่นจะทุบไม่ได้ ยกเว้นแต่ได้รับอนุญาต ตรงนี้ก็เป็นวาร์ปไปสถานที่ต่างๆนะ เป็นเหมือนว่าที่วาร์ป
อ๋อ
ถ้าพวกเจ้าอยากได้ยศต่างๆแล้วก็
เออ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะเขาก็จะประมาณว่า
พวกเจ้าเดินมาใกล้ๆข้าสิ
ถ้าเราเนี่ยอยากจะ
แล้วข้า
อยู่อันดับสูงๆเนี่ยคุณจะต้องมี
จะบอกยศทั้งห้า ที่พวกเจ้าสามารถไขว่คว้ามันมาได้
เรียกว่าอะไรเดียยศประดับไว้อะ คือแบบ
อ๋อ
ฐานะยศฐานะนะ ประมาณนั้นก็จะมีตั้งแต่ยศธรรมดายศพรีเมียม
อ๋อ
ยศดีลักซ์ แล้วก็จะมีพวกมาควีสอะไรต่างๆมากมายนะ ลองอ่านดูได้
อืม เอ้ยผมอยากลองเล่นแล้วว่าคุณพาผมไปเล่นหน่อยดิ
ส่วนตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมละ ที่เหลือก็คุณจะต้องเดินต่อเองละ
อ๋อ
สำรวจเองนะผมต้องไปรับคนอื่นต่อนะ
อ้าว แล้วอย่างงี้ผมจะไปถูกไหมอ่ะอันนี้
ก็
อ่ะ
อาจจะมีคนใจดีแถวนี้นะ เราลองเดินถามเขาดูว่า
เออเออเออเอางั้นก็
จะพาคุณเล่นได้ไหม
เอาครับผมครับครับ
โอเค งั้นผมไปรับคนอื่นต่อแล้วครับ เจอกันครับผม
ครับครับครับเจอกันครับ
เฮ้ยอากงมานี่อากงนั่งเลยตรงนั้นน่ะเออ
อะไรวะ
เฮ้ย
กินกิน
พี่ดิม
อ๋อกิ๊กน้อง
อืมใครวะ
เอ้า
เฮ้ยพี่ดีมะเนี่ย
เออหน้าคุ้นๆอ่ะเราอ่ะ
อะไรนี่
คุณสกายรู้จักคนนี้เปล่าวะ
เฮ้ย นี่ไงนี่เนี่ยน้องน้องผู้พี่ไงออมสินอะ
ไม่นี่ออมสินอยู่นี่นี่
อ๋ออ่ะ อ่ะ เออออมสินอยู่นี่นี่
ในออมสิน
เดี๋ยวเอ้ย
อาหมวยอะไร หรือเป็นใคร
คุณใคร
ไปก็ได้
อ่ามากองมากองมา
ใคร
<laughs>
กองโอ้จำได้ละ หรือคืออาหมวยใช่ไหม
เออไอเฮีย
อ๋อเอ้ยไม่ได้เจอกันนานโอ้โหโตเป็น
โอ้โห โหเจริญอ่ะ
ว่ายังจังไม่ได้
ลงมาเล่นน้ำมามามาลงมาเล่น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมาเล่นน้ำอยู่ลงมาเล่นน้ำ
แล้วทำไมพวกพี่มาอยู่นี่กันเนี่ยไอเอ็กด้วย
อ๋อก็มามาเล่นสวนสนุกที่นี่ไงเออ
มาเล่น
อ๋อแล้วพี่แล้วคนข้างหลังพี่ใครอ่ะ
อ๋อของนี่เหรออาหมวยดุ้ง
เออ ฮะ
ก็เขาชื่อชื่อชื่อกังชื่อกัง
อ๋อ
อากังอากังนั่นแหละปืนอ่ะปืนอ่ะอากัง
ชื่อชื่อชื่อกังกังกั้งเหรอ
กังกังปืนอ่ะปืนอ่ะจียูเองอ่ะเออ
กัง อ๋ออ๋อปืนอ๋อกันกันอ๋อ
เอออากังเรียกเขาว่าอาหมวยดุ้งก็พอแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้เลยเนี่ยอ๋อพีซีรีส์โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง
<coughs> อ่ะคนนี้คนนี้ชื่อกันคนนี้ชื่อกัน
อ๋อชื่อกัน
เดี๋ยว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 หยุดโค้งได้
อ๋อคนนี้คนนี้ชื่อกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
คน คนนี้คนนี้เอ้ยมึงชื่ออะไรนะ
อ๋อ
เอ็กเอ็ก
อ๋อเออเออนี่ชื่อเอ็ก
เดี๋ยวนี้รู้จักอยู่แล้วรู้จักอยู่แล้ว
เออ รู้จักอยู่แล้วอ๋อรู้จักอยู่แล้วอันนี้นี่นี่
เออรู้จักอยู่แล้ว
เออแล้ว
นี่คุณสกาย
แล้วอาหมวยมาทำอะไรที่นี่อ่ะเออ
ฮะ
นั่งสิอาหมวยมาทำอะไร
ก็ มาทำงานที่นี่อ่ะพี่
อ๋
มาทำงานทำไมอ่ะ
ใช่ใช่อ้าวหาตังค์สิ
อ
ไม่น่าถาม
อ๋อ
เออแล้วแต่ทำไมเขาดูนิ่งๆเลย
อ๋อเขาเขาไม่รู้เหมือนกันนะโอ้ก็เพิ่งเจอเมื่อกี้เนี่ยพาเล่นรถไฟเหาะเมื่อกี้
อ๋ออ๋อ อ๋อหวัดหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ชอเป่าชอเป่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยชอเป่าอาหมวยดุ้นอีชอเป่า
คนนี้ใครเหรออืม
เอ้ยน้องอัวเองชอเป่า
เอ้ยพี่ดีมทำไมหน้าตาคล้ายๆหนูเลยวะพี่ดูสีตาดิ
อืม ไม่รู้สินะ
ดูดิ
เออเนาะเป็นพี่น้องเป็นญาติกันมาหรือเปล่า
เออ เฮ้ยเฮ้ย
พี่น้องกันเปล่า
พี่ชาย
โอ้ว้าว
ไม่ใช่มั้งเพิ่งเคยเจอเพิ่งเคยเห็นหน้าเนี่ย
ทำไม เฮ้ย เออบังเอิญยังเลยเนาะ
เออ
เฮ้ยรู้สึกเหมือนสีสลับกันเฉยเลย
เออพี่แล้วคือหนูเพิ่งมาเล่นนะพี่แล้วที่นี่มันต้องทำไงบ้างอะพี่พาหน่อยดิ
เออว่ะ
ฮึ่มฮึ่ม
คือแบบนี้เล่นเป็นแน่นอน
อย่าถามเลย อัวก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกัน
อ้าว
อ้าวแล้วคนหัวสองสีไม่ได้อธิบายอะไรลือเลยเหรอ
เขาก็อธิบายนะแต่แบบเขาบอกเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรวะเออบอกว่า
นั่งสิ
เขาบอกว่าจะไปดูแลคนอื่นต่อแล้วเขาบอกว่าให้ไปถามผู้เล่นเอาอะ
เอา
อ๋อ
อ๋อ
เออ
แล้วเราจะทำอะไรกันก่อน
นั่งสิ
เออเออเขาสอนวิทย์ไอ้เนี้ยเขาเห็นบอกว่าตรงนู้นมันมีที่ว้าบอะไปไปนะไป
ไปสร้างบ้าน โอ้โหว่าชอบเลยวาร์ปเนี่ยโอ้ยอยากลอยได้
เออไปไปไป คนละวาบ
อ๋อคนละวาร์ปอ่าไปทางไหนอะ
ทำไมดูเขาไม่ค่อยพูดเลยอะ
เขา เขาเขาเขินนะเขาเขิน
เขินเขินอะไร
อืม
เขินจังเลยไม่
วะ
เขิน
ค่อยรู้จักใครเลย
นั่นแหละใช่
เขาหาบทไม่เจอเขาเขาหยิบบทมาผิด
อ๋อ
ใช่เขาเขาหยิบบทมาผิดเรื่อง
โอเคโอเค เอางั้นไปไปไป
อ้วกก็เหมือนหยิบมาผิดเรื่องเหมือนกันนะ
ยังไม่จบกับอ้วอีกเหรอไอ้ยา
อ้วขอโทษ
ใส่มาทุกเรื่องเลย
ไปสิอาอึมเอ้ยอาหมวย
เอาผิดเรื่องแหมเรานี่
<laughs> ก็ ไปเลยอาออม
โอเคเลยอาดีม
ทางไหนอาเอ็กอาเอ็กรู้นี่อาเอ็กอยู่อยู่เซียมมาบ่อยแล้วนี่เซียมคราฟอ่ะ
ทาง เออเออไปดิไปดิ
เสียงเท้า
สยามสยามสยาม
เอาสยาม <laughs> สยามโอเคไม่ไม่ใช่เซียงครับ
เฮ้ย พี่ดีม เรียกกันถูกๆหน่อยเดี๋ยวเขาไม่จ้าง
ฮะ เขาไม่ได้จ่ายกู
เข้าใจกู
<laughs> ยอมยอม
เออ เอาไปไปไปนี่เหรอเออเออ
อุ้ย มี ตัวอะไรวะเนี่ย
เอ้ยนี่ไงไปไปไหนดีอะไป Survival World กันเอ้ยพี่แล้ว
อ๋อ
เอ
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ฮะ
เหมือนจะเป็นที่
Survival World
แล้วคือเราต้องทำไงต่อ
เหมือนจะ
เอ้ยตรงนู้น
เราต้อง
เป็นที่
มีทาง
เลือก
เลือก
เราจะไปที่ไหนดี
เราลองดูสองคนนั้นไหมว่าเขาจะไปไหนกัน
อ๋อ นี่ไงมีโลกสร้างบ้านหนึ่งไปไปเนี่ยไหม
ว่าพี่ว่าไปอันนี้ไหม
ไปดิไป ไปไหน
อันไหนอะ
โลกสร้างบ้านหนึ่งน้ำแข็งเนี่ย
โอ้ อ้วนร้อนพอดีเลย
เออไปไปไป
ลุย
เราออกจากประเทศไทยไปสู่ประเทศมึง
ว้าว เมืองนอกที่นี่ที่ไหน
แล้วเราต้องทำไงตัดไม้ก่อนไหมไป
ตัดไม้ ใช่ อ้วเราต้องตัดไม้
เขาบอกว่าต้องออกจากพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยบล็อกนี้
เป็นครับ
เอองั้นค่อยๆวิ่งไปแล้วกัน
โอ้โหนั่นบ้านใครอ่ะเราไปอยู่บ้านเขาเลยไหมอ่ะ
ไม่น่าได้นะ
ได้ถ้าเขาไม่วาง protect อ่ะ
แล้ว protect คืออะไรอ่ะ
เออ โอ้ย
protect คือ protect อะไร
ตรงนี้มันมี protect อ่ะ
อ่ามันมีอ่ะ
มีถ้ามันมีงั้นเราก็ต้องไปหาที่อื่น
ทำไมที่นี่มันเละจังเลย
เออ เราวาร์ปปิ้ว
ไม่รู้สิ เพราะที่นี่คือเซียม
สยาม
เอาสยามไม่อ้วชอบอ่านพวกอ้วชอบอ่านกันอย่างนี้ไงเฮ้ยอาหมวยดุ้งไปไหนอ่ะ
ฮะเข้าเข้าถูกวางมาไหมเนี่ย
นั่นสิ
ไหนอาหมวยดุ้งอยู่ไหนอ้วไปรับโอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไอเฮีย
เฮ้ยไม่ได้แดกอ้วหรอกฮะ
เอ้ยพี่ดีม เรา เราไม่ได้อยู่ด้วยกันทำไมได้ยินเสียงเขาอะเมื่อกี้
ฮะ อ๋อโทรโทรศัพท์อ้วโทรศัพท์อ้วอะ
อ๋ออ๋อโทรศัพท์ อ๋อ
อาหมวยดุ้งอีอยู่ไหน
กา
ฮัลโหลอาหมวยดุ้งลอง เอส เอ็ม เอส ทับ ที พี มาดิ
อ้าวพวกลือหายไปไหน
อยู่เอาเอาเอาหายอยู่คนนึงแล้ว
อ้วอยู่นี่ โอ้ยอาหมวยดุ้งเอ้ย
งั้น งั้นเรา
เนี่ยลือลือเอสเอ็มเอสแบบอ้วนเนี่ย
เนี่ยเออหรือทำอย่างเงี้ย
อ่านานาคุณสกายส่ง เอส เอ็ม เอส ให้แล้ว เอส เอ็ม เอส กลุ่ม
โอ้โห
ทุกทุกทุกอ้วขอทุบ
อ่ะอ่ะเอ๊ะ
อ้วขอทุบอ้วขอทุบ
ตีกันเองซะแล้ว ไอ้ยา
เฮ้ย
ใช่ไหม
ตีเพื่อนอ้วเหรอไอเอ็กอากง
ไม่ไม่ ซอมบี้มันพังอะ
อ๋อโอเค
ซอมบี้มันพังอะอ้วขอทุบ
แล้วไป เฮ้ยหนาวชิบหายเลยตรงเนี้ย
ก็หนีจากประเทศร้องๆนะ
โอ้ยงั้นเรา งั้นเราเราไป
โอ้ย
ไปไหนกันดีอะ
มันมันย้ายไปไม่ได้
มันย้ายได้อะอะอาหมวยดูโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
อ้วจัดการเองอ้วเป็นอัศวินแล้วติดกลาง
โอ้ย เจ็บ เจ็บ ไอเฮียอ้วนเจ็บ
ว่า เออแตกหนึ่งไม่ต้องห่วงเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งเออเอาเอาเอาเพื่อนกูนี่หว่า
โอ้ยเจ็บ
อุ้ยอุ้ยอ้วจะตายอ้วจะแตก
โอ้โอ้อ้ว อ้ว
ตีมอน ตีมอน
อ้วของเต็มตัว
กูอุ้ยอ้วจะตายอยู่แล้วอาหมวยมึงตีอีกรอบนึงกูนี่เอ้ยอาหมวยดุ้ง
อ๋ออ๋อเหรอ
เอส เอ็ม เอส มายัง
กดมันไปไม่ได้
อะไรกันครับเนี่ย
ว่าไม่ต้องพิมพ์หรือไม่ต้องพิมพ์จุดนะ
ไม่พิมพ์ไม่
หรือทับมาเลยนะทับ ที พี เอ แล้วก็ตามด้วยชื่ออาสกายหรือชื่ออ้วก็ได้เฮ้ยหมวยดุ้งคงไม่มาแล้วแหละ
อ่าดีมอ้าวเหรอ เขาไม่มาแล้วเหรอ เขาเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ใช่เขา เขาบอกว่าเดี๋ยวเขารอข้างนอกอ่ะเขาจะไปเล่นสวนสนุกต่ออ่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อาหมวยดุ้ง
แล้วเราจะไปไหนกัน
อืม
เอาเป็นว่าเราหาที่สร้างบ้านกันก่อนดีกว่า
แล้ว สร้างบ้าน นี่ไงตรงนี้ก็สร้างบ้านได้แล้วนี่เนี่ยเราอยู่ในถ้ำเลย
มันมันเอางั้นเลยเหรอ
เออ
โอเค งั้นขุดเลย เจาะเลย
เออ
สมัยก่อนคงจริงเขามนุษย์ถ้ำกันนะเว้ยแต่มนุษย์ถ้ำกันทั้งประเทศ
โอเคงั้นเจาะเลย งั้นใครใครวางโพเลย
จอจอจอ
เขาสอนใช้โพมา
อุ้ย
มีคนเขาสอนใช้โพมา
แจ็คพอตแจ็คพอตแล้วแจ็คพอต
โอ
ลงไป้เลย
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าว
ไม่ใช่มีคนขุดไว้อยู่แล้วเหรอ
เฮ้ยนี่เป็นเตียงนอนไงเตียงนอนเตียงนอนแล้วก็มองฟ้าแหงนฟ้าไง
อ๋ออ๋อโอเค โอเค งั้นใครก็ได้วาง protect หน่อย
เออ
เขาให้ protect มา
โอ้วางได้แต่โอ้แอคไม่เป็นอะเด
อ้าว อัวก็แอคไม่เป็น งั้นค่อยวางแล้วกัน
ใช่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ได้
มองอะไรไม่เห็นเลยช่วยด้วยมองไม่เห็น
อ่า เอ้ยลือก็เอาออกก่อนสิ
อ้าวเอาเอามาสิ
เฮ้ยเสียมเอ้ย
อยู่ไหนกัน
เอาออกมาถอด
อยู่นี่ เอาแล้วใครทุบไฟอ้วเอง
ถอดถอดเออถอด
โอ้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 อ่ะเอาเห็นแล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เออ เอาหรือเอาโปรเทคใส่หัว
อาสกายอ้วอ้วขอไอ้นี่หน่อยดิขอไม้หน่อย
ขอขอไม้ด้วย
ขอไม้แท่งกับไม้แท่งอะสติ๊กอะ
ไม้แทงไม้แทงเอา
อ่ะไม้แท่งไงไม้แท่งมาเป็นแท่งเลย
อ้วขอบใจ
ได้
โอ้ผีโตหนา
โอ
ผิดผิดทุกตรงเดี๋ยวอ้วจะทำประตูกับบันได
้
หรือทางกล่องเนาะ
โอ้ได้ที่ขุด
หัวของ
อ่า
แล้ว
เต
โอ้
ไม่มีกล่อง
มัน
ไม่มีไม้
มันไม่ใช่คงจริงแล้วมันเริ่มไม่ใช่คงจริงแล้ว
เออ
มันมันจะเริ่มเป็นอะไรบางอย่างอะ
หนูว่าเราคุยกันปกติเถอะพี่
ไม่เป็นไรอ้วชอบเฮ้ยอ้วมีเงินห้าร้อยอะซื้ออะไรแดกได้บ้างวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่ามีอยู่กับสาลอ
กูว่าไม่ใช่คงจริงแล้วอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะกูว่าลืมละ
<laughs>
มันเรียกว่าอะไรวะอาสกาย
ไอดอนเดล
อาดีม
เอาแครอทมาฝากอะไรน่ะ
ของฟรีมันก็มีแจกที่ขุดเราค้ากันทำไมวะ
อ๋อคงเหนือเหรอ
ใช่หรือค้ากันทำไม
เหนือ
นั่นน่ะสิ
ว่าก็เอาของฟรีมาถ้า
ไม่ เรียวๆไป
โอ้
ฟรีอ่ะ
เลยไง เรียวๆไปเลย
อ๋อเรียว
ไอเรียเรียลาตอตะมานะ
เนี่ยไม่ใช่คงจริงแล้วไอ้ นี่โอ้ทำบังไดเสร็จแล้วตบมือให้อ้วที
ๆเย่ สมือแปะแปะแปะ
เย
เออแปะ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 ว่าอ้วจะออกไปหาแกะว่ะ
้
แต่อ้วเจอ skeleton อ้วเก็บ <laughs> เดี๋ยวอ้วตายแน่นอนมีมันมีแจกอาหารแม่ประเทศเนี้ย
ลาก่อนอ้วจะตายแล้วเอออ้วอ้วตายแล้ว
อ้าว
อ้วไม่น่ารีบเอ้ยหรือไม่น่ารีบตายเลยนะ หรือจะรีบตายไปไหน
อ๋อ อ๋อ เอาเอา